ก็หลักๆก็คือตามอายุค่ะ พอเราอายุขึ้นเลข3อะไรเงี้ยรู้สึกว่าผิวหน้ามันหย่อนคล้อยมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของร่องแก้มร่องน้ำหมากอะไรเงี้ยคือมันชัดเนาะแล้วก็มีปัญหากระเปาะแก้มค่ะ หมิวว่าหลักๆน่าจะเป็นอายุด้วยค่ะ แล้วก็หมิวทำงานเกี่ยวกับถ่ายแบบเสื้อผ้า คือต้องแต่งหน้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ย คือเครื่องสำอางมันก็น่าจะทำให้แบบผิวเรามันหมองคล้ำง่ายหรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ย ก็ที่ผ่านมานะคะ ก็มีดูแลมาตลอดเขาจะเป็นพวกโบท็อกซ์พวก HIFU อะไรเงี้ยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือก็ชอบนะ แต่ว่า HIFU คือตอนทำมาคือมันเจ็บมากๆเลยค่ะ ก็เลย นานๆทีจะไปทำ โปรแกรมพวกนั้นก็ไม่เกิน 6 เดือนค่ะ อยู่ไปหาข้อมูลมาเนาะก็คือ The Touch Clinic เขามีหลายสาขามากๆนะคะ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากๆคือที่สาขาที่ Eastville เนี่ยเขาเป็น wellness ดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยคือไม่ใช่มีแค่ความงามอย่างเดียวเนาะ โอ้โห ตอนทำก็คือสบายมาก เหมือนเราไปนอนนวดหน้า เหมือนเราไปเข้าสปาอะไรอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลย ก็คือมันจะมีความอุ่นๆ แล้วพี่ therapist เขาจะแบบ นวดหน้าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังทำใช่ไหมคะ ก็กรอบหน้าหมิวก็จะดูชัดดู firm ขึ้นเลยนะคะ ตอนแรกก็ทำไปหนึ่งข้างก่อนเนาะ แล้วก็พี่นักกายภาพก็ให้ดูนะคะ ว่าเฮ้ยฝั่งด้านขวาเนี่ยรู้สึกจะยกมากกว่า แล้วก็พวกริ้วรอยต่างๆ ใต้ตา แล้วก็หางคิ้ว แล้วพี่เขายกคิ้วให้ด้วยค่ะ ก็จะรู้สึกว่าหน้าตัวเองแบบดูตึงกระชับขึ้นอะไรอย่างนี้ โอ้คลินิกสะอาดแล้วก็สวยมากค่ะ ก็ดูแลตั้งแต่ต้อนรับเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีน้ำมาให้เรารู้สึกแบบพิเศษ ที่ The Touch Clinic สาขานี้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ เดินทางมาสะดวกมาก แล้วก็อยู่ข้างหลังเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เองค่ะ มิวก็มาแวะทานข้าวตรงนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย โอ้มาถึงแล้วคลินิกเขาใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลย แล้วที่จอดรถก็สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาที่กังวลใช่ไหมคะจะเป็นช่วงร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กรอบหน้า คือพี่นักกายภาพเขาก็เก็บให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็แทบจะไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว ก็พี่เขาก็แนะนำว่าให้ทำเครื่องนี้ปีละครั้งหน้าเราก็จะแบบสวย firm กระชับแบบนี้ค่ะ ชอบมากค่ะ คิดว่าจะต้องกลับมาซ้ำแน่นอน